สวัสดีครับ สวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเจ้า CB 150R ของผมนี่นะครับ วันนี้ เราก็จะ เอามาพูดคุยกันแบบคร่าวๆนะ หลังจากใช้งานมาได้สักพักนะครับ เผื่อมีคนสนใจที่จะออกตัวนี้ ไม่ว่าตัวมือหนึ่งหรือว่ามือสองนะครับ ส่วนตอนนี้นะครับ ณ ปัจจุบันนี้ก็มือสองก็ราคาน่าเล่นนะครับ มีตั้งแต่เรท 40,000 ปลายๆนะครับ ไปจนถึง 50,000 ต้นๆนะครับ รถก็สภาพสวยๆทั้งนั้นเลย ส่วนมือหนึ่งนะครับ ก็รู้สึกว่าราคาจะ drop ๆลงมานิดนึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ราคาเงินดาวน์หรือว่า ค่างวดต่อเดือนนะครับ ก็รู้สึกว่า drop ลงมาหน่อยนะครับ ส่วนปัญหาที่พบเจอในรถรุ่นนี้ก็หลักๆแล้วก็จะมีแค่เสียงโซ่ที่มันดัง รบกวนใจนะครับ โซ่เดิมที่มันติดรถมานะ ส่วนหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ก็บอกไฟครบอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟ ตำแหน่งเกียร์นะฮะ แล้วก็อื่นๆพื้นฐานอีกมากมายนะครับ แต่ดีที่สุดก็คือไฟตำแหน่งเกียร์เนี่ย เราจะได้ไม่หลงเกียร์ไงครับ เวลาเปลี่ยน ส่วนทางด้านเครื่องยนต์นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 150 ซีซีนะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆครับ เหมาะกับการใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะ ส่วนทางด้านเบรกหน้านะครับ ก็จะเป็นเบรกปั๊มเบรกแบบ 4 pot เลยนะ แต่แนะนำนะครับ ให้เล่น ABS ดีกว่าครับ รู้สึกปลอดภัยกว่าด้วยนะครับ ส่วนเบรกหลังก็จะเป็นเบรก pot เดียวนะครับ ปั๊มเดียวนะ 1 ลูกสูบ ส่วนทางด้านโซ่นี่ผมได้เปลี่ยนเป็นโซ่โอลิงนะครับ ตาพระอาทิตย์ เป็นโซ่โอลิงสีทองนะ ก็ซื้อมาตอนนั้นก็ประมาณพันต้นๆนะครับ ส่วนที่เห็นอยู่นี่ก็ผมก็ไม่ค่อยได้ดูแลนะ จากสีทองมันก็เลยหมองๆเหมือนก็จะเป็นสีดำนะ ก็เปลี่ยนแล้วก็ต้องดูแลเหมือนเดิมนะครับ คอยหยอดน้ำมันนะครับ ก็แน่นอนนะครับ สำหรับการขับรถก็ต้องดูแลรถควบคู่กันไปนะครับ ไม่เช่นนั้นก็จะแย่นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ดูแลรถนะ นอกจากว่ารถจะแย่แล้วความปลอดภัยมันก็จะลดน้อยลงไปนะครับทำให้เสี่ยงเกิดอันตราย มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ มาถึงด้านส่วนสูงนะครับ การที่จะขึ้นคล่อมรถคันนี้แล้วให้ฝ่าเท้าแตะพื้นพอดีนี่ ก็ต้องมีส่วนสูงที่ประมาณ 165 ขึ้นไปนะครับ หรือว่าจะ 160 ก็ได้นะ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ย 175 นะครับ ก็ขึ้นคล่อมแล้วเท้าลงสองข้าง ฝ่าเท้าแตะพื้นได้พอดีนะครับ ส่วนทางด้านน้ำมันเครื่องนะครับ ผมก็เลือกโมตุนนะ 10W40 นะครับ แล้วก็เติมมาตลอดเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับ ที่อุตส่าห์ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับ อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็ Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย